โดยส่วนใหญ่เนี่ย บุคคลทั่วไปเนี่ยเมื่อตรวจแล้วเนี่ยพบว่าวิตามินดีค่อนข้างต่ำก็อาจจะสะสมเป็นพิษได้
ค่ะ
SlifebySamitivej
อุ้ยสวัสดีค่ะ แพรพิไลดุษฎีโสภาพรค่ะและตอนนี้นะคะแพรอยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาตามหานะคะว่าข้อมูลที่จริงแล้วเนี่ยการทานอาหารหรือว่าการทานอาหารเสริมเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะช่วยให้เรามีภูมิคุ้มกันนะคะที่จะต่อสู้กับ Covid-19 ได้หรือเปล่ากับ Special EP ค่ะอยู่อย่างไรกับ Covid-19 ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ SlifebySamitivej x MGC Asia และก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะที่ช่องของ Samitivej Hospital ค่ะ สาระความรู้มากมายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพรอให้ทุกท่านอยู่แล้วค่ะ ค่ะและวันนี้นะคะแพรอยู่กับแพทย์หญิงจิตแขเทพชาตรีค่ะ แพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะวันนี้นะคะมีหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านเนี่ยมีความข้องใจกังวลใจว่าในช่วงของโควิด
ค่ะ
-19 แบบนี้ค่ะ ความจริงแล้วเนี่ยเรามีการที่จะต้องทานอาหารหรือว่าต้องทานอาหารเสริมเข้าไปช่วยคะคุณหมอ
ค่ะ จริงๆนะคะอาหารที่เราอยากจะให้คนไข้รับประทานเนี่ยก็คงต้องเป็นอะไรที่เรียกว่าทำให้ภูมิคุ้มกันเราดีนี่แหละ
ค่ะ
ก็คือทานให้ครบหมู่ ทานให้หลากหลายนะคะ เพราะเราก็รู้ว่าผักผลไม้หลากสีเนี่ยนะคะ ก็อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ
ค่ะ
วิตามินเกลือแร่ต่างๆนะคะเอาเป็นตัวๆเลยดีกว่า ถ้าวิตามินซีเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขาช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันนะคะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราไม่ค่อยทานผักผลไม้เลยจะทานวิตามินซีเสริมบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ
ค่ะ
ส่วนวิตามินดีด็อกเนี่ยอยากจะฝากไว้นิดนึง เพราะว่าวิตามินดีด็อกเนี่ยเป็นวิตามินที่ร่างกายผลิตจากผิวหนังโดยสัมผัสแสงแดด โดยส่วนใหญ่เนี่ย บุคคลทั่วไปเนี่ยเมื่อตรวจแล้วเนี่ยพบว่าวิตามินดีค่อนข้างต่ำ เนื่องจากว่าเราเนี่ยหลบแดด
อ๋อ ค่ะ
นะคะ แล้วก็วิตามินตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลยที่ช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรง
อ๋อ
นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ฝากไว้แต่ว่าก็ไม่แนะนำให้ทานเองอีก เพราะว่าเป็นวิตามินที่ละลายในไขมัน
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าสมมุติว่าไปทานเกินเนี่ยก็อาจจะสะสมเป็นพิษได้
ค่ะ
หรือว่าสัมผัสแดดบ้างวันละสัก
ค่ะ
15 นาทีตอนเช้าหรือตอนเย็นอย่างนั้นก็น่าจะเพียงพอ
ค่ะ
ส่วนในตัวสุดท้ายสังกะสีเนี่ยก็ มีงานวิจัยนะคะ แต่ว่าก็คล้ายคลึงกันคือว่าเราก็สามารถหาได้จากอาหารทั่วไปอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะกินเสริมนิดๆหน่อยๆเนี่ยโอเคล่ะ แต่ไม่คงไม่จำเป็นถึงขั้นที่จะต้องทานตลอดเวลา แบบนั้นเพราะฉะนั้นก็เน้นเรื่องการรับประทานอาหารให้หลากหลายและครบหมู่ค่ะ
ค่ะบางท่านก็บอกว่าเอ๊ยยาสมุนไพรค่ะมีส่วนที่จะช่วยเรื่องของการต้านโควิดไม่ว่าจะเป็นฟ้าทะลายโจรนะคะกระชายขิงหรือว่ามะขามป้อมอันนี้มีส่วนที่จะช่วยต้านโควิดได้จริงๆหรือเปล่าคะคุณหมอ
ค่ะ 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 เนื่องจากว่าโควิดเนี่ยเป็นโรคอุบัติใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการวิจัยทดลองเนี่ยในคนเนี่ยอาจยังไม่พร้อมหมายถึงว่ายังไม่เสร็จสิ้นนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีการเริ่มมีการทดลองใน
ค่ะ ค่ะ
หลอดทดลองเนี่ยว่ายาสมุนไพรเหล่านี้มันช่วยฆ่าเชื้อได้นะแต่เมื่อเข้ามาในร่างกายแล้วเนี่ยจะฆ่าได้จริงๆหรือเปล่าเนี่ยเราคงต้องรอกันอีกสักพักใหญ่ๆเลยจนกว่าจะมีการวิจัยที่บอกได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บางทีนะคะบางท่านเนี่ยได้ไปประสบพบเจอบางครั้งเนี่ยเราเดินผ่านใครเราไม่รู้หรอกว่าคนนั้นเป็นโควิดหรือเปล่าแต่เราค่ะเป็นผู้รอดนะคะจากการ
ค่ะ
ไม่เป็นโควิดแบบนี้
ค่ะ
มันเกี่ยวไหมคะว่าภูมิคนเราเนี่ยมีความแตกต่างกันเลยทำให้เราเนี่ยรอดจากโควิดในหลายๆครั้งค่ะคุณหมอ
ค่ะ ค่ะค่ะก็แน่นอนนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยภูมิคุ้มกันแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสภาพร่างกาย
ค่ะ
หรืออาจจะพันธุกรรมหรืออาจจะเป็นโรคประจำตัวต่างๆนะคะ
ค่ะ
ก็อย่างที่เรียนด้านต้นว่าการรับประทานอาหารเนี่ยที่มีประโยชน์เนี่ยช่วยเสริมภูมิอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังการพักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ ค่ะ
ลดความเครียดนะคะเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยเสริมภูมิเราอยู่แล้วค่ะ
นอกจากทานอาหารแล้วตอนนี้ก็ต้องฉีดวัคซีนด้วยถูกต้องไหมคะคุณหมอคราวนี้บางทีค่ะเราฉีดวัคซีนไปแล้วแต่เราเนี่ยยังไม่รู้ว่าเราควรที่จะดูแลตัวเองอย่างไรหลังจากฉีดวัคซีนรวมไปถึงการดูแลตัวเองในสถานที่สาธารณะ
อืม ค่ะ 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 ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เราทราบกันละว่าฉีดวัคซีนแล้วก็ยังต้องดูแลตัวเองเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
การที่เราฉีดวัคซีนครบแล้วเนี่ยก็ยังสามารถติดได้นะคะเพียงแต่ว่าความรุนแรงของโรคเนี่ยจะลดลงไม่ว่าจะเป็นการเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะหมั่นล้างมือนะคะแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะสำหรับท่านที่อยากจะดูแลตัวเองในช่วงของ
ค่ะ
Covid-19 นะคะก็อย่าลืมทานอาหารให้ครบนะคะตามหมู่ที่คุณหมอได้บอกเอาไว้รวมไปถึงเราอยู่ในสังคมเดียวกันนะคะต้องช่วยกันดูแลกันค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะที่ได้มาให้ข้อมูลนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพดีๆในช่วงของ Covid-19 แบบนี้ค่ะ ส่วนเรื่องราวในตอนหน้านั้นนะคะจะมีอะไรพิเศษต้องติดตามห้ามกระพริบตาเลยนะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ให้กับ SlifebySamitivej XMGC Asia และกด Subscribe ให้กับช่องนะคะ Samitivej Hospital ด้วยค่ะเรื่องราวของสุขภาพรอทุกท่านมาอัปเดตกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ